Fisherfan คนรักตกปลาในสัปดาห์นี้นะคะ ก็ยังคงมาบอกเล่าเรื่องราวและถ่ายทอดความชื่นชอบการตกปลาในรูปแบบและสไตล์ของเราค่ะ ฝากทุกคนติดตามและรับชมกันด้วยนะคะ หลังจากเลิกงานกว่าสิฮอดวันหยุด ข้างหลังบ้านก็พอมีพื้นที่ให้ได้ตีเหยื่อปลอมค่ะ ซ้อมมือไปก่อน พอให้หายคันไม้คันมือจักหน่อยจ้า ในระหว่างที่รอนางตีปลา ข้อยก็รับบทเป็นแม่บ้านสายตำ ตำบักถั่วแซ่บๆเผ็ดเปรี้ยวหวานแน่นะบอกก่อนตรงนี้เลยนะคะว่า ไม่ได้เป็นแฟนคลับ ไม่ได้เป็น FC แต่ของเขาดีเลยขอการันตีหน่อย ปลาร้ายี่ห้อนี้อร่อยดีจริงๆจ้า ทอดปลาทูห่อหมกปลาช่อน ตำบักถั่วรสแซ่บ ใช้เงินแก้ปัญหาค่ะ ตลาดล้วนๆจ้า
กุ้ง กลิ่นกุ้ง ปกติไปซื้อเขาได้กลิ่นนี้แหละเขาไม่บอกหรอกว่ากลิ่นอะไร ก็ลองดมดูแล้วก็สั่งมาแล้วก็เอามาทำ
สวมบทเป็นนักสืบ
ดูกลิ่นเลย เนี่ยครับ ผงกุ้งครับ หอม ผงกุ้ง บดละเอียด เดี๋ยวนะครับมันจะอยู่ใน สูตรเหยื่อเรานะครับ กำลังจะเปิดตัวเร็วๆนี้นะครับ
อันนี้บอกแค่ อันนี้ก็คือแค่โชว์แค่อย่าง
หนึ่ง ใช่ใช่
หนึ่งส่วนผสม
ใช่
ไม่บอก
เปิดตัวเร็วๆนี้ครับ ยืดรอแป๊บ รอแป๊บ
สำหรับวันนี้นะคะ เราจะไปทดสอบเหยื่อที่หมายใหม่กันค่ะ จากหมายเดิมหมายเด็ดที่ไปเทสมาแล้ว ปรากฏว่ากระแสตอบรับตอบโจทย์เหล่าบรรดาปลานิลปลาทับทิมเป็นอย่างดีค่ะ เพื่อให้เหยื่อที่กำลังจะเปิดตัวเร็วๆนี้ ครอบคลุมกับปลาทุกสายพันธุ์ค่ะ ตามคอนเซปต์ชิงหลิวสายชิล จึงขอ test เหยื่อที่หมายธรรมชาติอีกครั้งค่ะ ก่อนจะทำการส่งมอบ รอแป๊บนะคะ หลังจากเปลี่ยนวิถีมาตกแบบชิงหลิวได้สักพัก ก็เริ่มจะเข้าใจความหมายของมันอยู่บ้างค่ะ ว่ามันคือศาสตร์และศิลป์ของการตกปลาที่แท้จริง ประกอบกับฝีมือและการรอจังหวะในการวัด มีหลายคนถามว่า ถ้าอยากได้ปลาทำไมไม่ไปตกบ่อหรือซื้อกิน เรื่องของเรื่องคือไม่ได้อยากได้ปลาค่ะ ไม่ได้อยากกินปลา แต่ถ้าวันไหนได้ปลากลับมา ก็ถือว่าโชคดีและประสบความสำเร็จแล้วค่ะ และแล้วผลการเทสเหยื่อก็ได้ผลค่ะ ได้งัดได้อัดปลานวลจันทร์ไซส์สวยๆมาหลายตัวเลยทีเดียว อย่างน้อยสูตรเหยื่อของเราก็ได้ผลกับปลานวลจันทร์ ปลายี่สก ปลานิล ปลาทับทิม และปลาอื่นๆอีกหลายชนิดค่ะ ใครสนใจสอบถามเข้ามากันได้นะคะ ได้มาแล้วก็จัดการคั่วปลาอัดตู้เย็นไว้เลยค่ะ สินึ่งหรือสิทอดค่อยว่ากันอีกเทื่อนึง วันนี้ฝากผลงานไว้เพียงเท่านี้นะคะ เจอกันใหม่คลิปหน้า รอแป๊บนะคะ สวัสดีค่ะ